สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านของเราครับที่ เอ็ม อาร์ Garage ครับแล้วก็วันนี้ครับเราได้ยางมารีวิว สาม ตัวเลย ยางทั้ง สาม ตัวนี้นะครับเป็นยางจาก DCENTI ครับสำหรับใครที่เคยใช้ยาง DCENTI ครับจะรู้ในเรื่องของความหนึบของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายาง DCENTI เนี่ยเขายืนหนึ่งในเรื่องของความหนึบเลย ยางตัวแรกที่เราจะรีวิวครับเป็นยางตัวนี้เป็นยาง DCENTI Godzilla ยางตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นยางที่เขาขายดีอยู่แล้วด้วย ยอดขายแบบถล่มทลายเลยนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของเขานะครับก็คือหนึบนุ่มแล้วก็เงียบนะครับที่สำคัญเลยคุ้มราคาด้วย ตัวลวดลายของเขาจะเป็นลวดลายสปอร์ต ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นร่องรีดน้ำฝั่งนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนนะครับแล้วก็แก้มเนี่ยช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งมีมาครบเลยลายสวยด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างตัวแก้มยางของเขานะครับมีโลโก้ DCENTI Tire ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ฝั่งนี้ก็คือเป็น Godzilla หลายๆ คนคงอยากรู้เรื่องของ treadwear ยางตัวนี้ครับ treadwear อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ treadwear สามร้อยยี่สิบเนี่ยเหมาะมากนะครับกับการใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงยางตัวนี้เนี่ยยังใช้ในการแข่งขันด้วยสำหรับยางตัวนี้ครับมีไซส์มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ไซส์เลยนะครับมีขอบ สิบเจ็ด ด้วยนะครับแต่หลักๆเลยอ่ะจะเป็นไซส์ขอบ สิบแปด นะครับรวมถึงขอบ ยี่สิบ ก็มีมาให้เลือกกันด้วยนะครับยางตัวนี้เนี่ยเหมาะกับรถกระบะเหมาะกับรถ เอส ยู วี พี พี วี มากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหายางอยู่ตัว DCENTI Godzilla ตัวนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเน้นในเรื่องของการรีดน้ำนะครับเพราะว่าร่องของเขาเนี่ยลึกมากช่วยในเรื่องของการรีดน้ำยางตัวนี้นะครับเป็น DC ศูนย์ศูนย์แปด ครับเห็นไหมร่องรีดน้ำของเขาเนี่ยใหญ่มากนะครับมีมาด้วยกันทั้งหมด สามร่องอีกต่างหากด้านข้างแก้มตัวนี้นะครับจะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากยิ่งขึ้นนะครับและเขาก็จะมีลวดลายตัวยางนะครับที่ล้อมรอบตัวยางมาแบบนี้เลยทำให้ตัวโลโก้ต่างๆเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น treadwear ตัวนี้นะครับเท่ากันกับตัว Godzilla เลยครับเป็น treadwear สามร้อยยี่สิบ treadwear เนี้ยอย่างที่ผมบอกไปแหละเป็น treadwear ที่เหมาะกับรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีข้อพิเศษคือมันสามารถใช้ในการแข่งขันได้ หลายๆ รายการการแข่งขันเนี่ยเขาก็ใช้ยาง DCENTI ในการแข่งขันทั้งนั้นเลยนะตัวนี้มีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก ไซส์นะครับหลักๆเลยก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาคือขอบ ยี่สิบ เหมือนกันเลยสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งเลยชอบในเรื่องของการแข่งขัน ชอบในเรื่องของความเร็วนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะ ตัวนี้เป็น Hydrag นะครับ เป็นยาง Hydrag หรือว่า The Hydrag ดี ซี ที วัน ตัวนี้เนี่ย treadwear นะครับลงไปต่ำมากๆ treadwear อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้นเอง treadwear ต่ำมาก แล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบใช้ความเร็ว เหมาะกับสายซิ่งมากๆ สามารถใช้แข่งขันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ circuit ก็ได้นะครับ ในเรื่องของ drag ก็ได้นะครับลวดลายยางเนี่ยตัวนี้จะเป็นลวดลายที่เป็นลายไฟเลย แต่เขาบอกว่าเป็นลายไฟที่ไม่กลัวน้ำนะ เพราะว่าเขาจะมีร่องรีดน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ สามารถช่วยในเรื่องของการรีดน้ำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขามีเนื้อยางอ่ะที่ค่อนข้างที่จะเยอะทำให้ยางเนี่ยสามารถสัมผัสพื้นผิวถนนเนี่ยได้แบบเต็มที่เลย ยางตัวนี้ครับก็จะมีไซส์มาให้เลือกเนี่ยทั้งหมด ห้า ไซส์นะครับ หลักๆเลยจะเป็นไซส์ขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ ยางของ DCENTI ทั้งหมดอย่างที่เราเห็นเนี่ยเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทยนะครับเป็นยาง Made in Thailand นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการ warranty เนี่ยเขาให้กันแบบจุกๆอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับซื้อไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมลงทะเบียนออนไลน์ด้วยเพราะว่ายางของเขานะครับรับประกันเนี่ยสองปี ยี่สิบสี่ เดือนหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วก็รับประกันเรื่องของบาดบวมแตกตำเนี่ยอีกหนึ่งร้อยวันและสำหรับใครที่เข้ามาลงทะเบียนรับประกันออนไลน์นะครับจะได้รับสิทธิพิเศษเลยนะครับในเรื่องของการรับประกันการบวมเพิ่มนะครับเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันเลยนะครับสามารถเปลี่ยนยางได้ฟรีเลยหากถ้าบวมนะเออถือว่าไม่ธรรมดานะครับยาง DCENTI เนี่ยก็จะได้เห็นกันไปอยู่แล้วกับตัวเจ้า Godzilla ที่ทั้งขายดีทั้งคุณภาพดีผมเคยเห็นตามออนไลน์นะเวลาเขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการโพสต์ไปเนี่ยทางบริษัทจะรีบเข้ามา support รีบเข้ามาเคลมรีบเข้ามาเคลียร์ให้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าบริษัทนี้เขาไม่ธรรมดานะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจที่จะหาเลือกยางใช้นะครับก็อย่าลืม DCENTI นะครับสามารถเข้าไปหารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยได้ที่เว็บไซต์ DCENTI นะครับหรือว่า Facebook DCENTI นะครับส่วนสำหรับใครที่จะซื้อแล้วนะครับก็สามารถเข้าที่ร้านยางได้ทั่วประเทศเลยก็วันนี้นะครับถือว่าพามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูแบบคร่าวๆกันสามรุ่นเลยของ DCENTI นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ